เกมที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้น Monster Hunter Wilds นี่แหละครับ แค่เปิดตัวมาไม่นานฮะก็เห็นผู้เล่นใน Steam เนี่ยเกือบจะแตะ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ และอันนี้ฮะจัดว่าเป็นเกมแฟรนไชส์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมากๆ อันหนึงเลยทีเดียวนะครับ เอาจริงฮะผมเองก็กำลังจะกดซื้อเกมนี้แล้วเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ประเด็นคือมีคนคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเอะใจเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยขอเบรกไว้ก่อนดีกว่า ไม่ใช่ว่าเนื้อหาเกมเนี่ยมันไม่ดีนะครับ แต่ในมุมมองคนรีวิวอุปกรณ์คอมอย่างผมเนี่ยหลาย ๆ ปัจจัยครับ มันทำให้ผมคิดว่าเดี๋ยวรอเกมมันดีกว่านี้ ค่อยกลับมาซื้อจะดีกว่าฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่กี่วันก่อนนี้เองฮะ ผมเพิ่งทำคลิปบ่นไปเลยนะครับ ว่าเทคโนโลยีการ์ดจอสมัยใหม่เนี้ยมันทำให้พวกค่ายเกมเนี่ยขี้เกียจ แล้วคลิปที่ on ไปเนี่ยมันเหมาะเจาะกับวันที่เกม Monster Hunter ภาคใหม่ออกวางขายพอดีเลยนะครับ คือเนื้อหาในคลิปเนี่ยผมพูดไว้ประมาณว่าค่ายเกมสมัยเนี้ยเขาไม่ได้นิยมการ optimization ให้มันดีกันแล้วทำเกมแบบรีบๆ ออกมาปล่อยขายประสิทธิภาพห่วยแตก แล้วก็ไปบังคับให้คนเล่นเนี่ยเปิดฟีเจอร์พวก upscaling frame gen กันแทน คอมเมนต์ก็เข้ามาเต็มเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านฮะบอกว่า Monster Hunter Wilds เนี่ยแหละคือตัวอย่างของประเด็นที่ผมพูดแบบชัดเจนเลย และไม่ใช่แค่ที่ไทยนะครับ ถ้าเราลองหาในเน็ตดูก็จะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยถล่มกันหนักกว่านี้อีกเยอะเลยฮะ ใน Steam ครับคะแนนรีวิวเหลือแค่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ และประเด็นหลักๆที่เขาพูดถึงกันเนี่ยก็คือคุณภาพของกราฟิกในเกม ความต้องการระบบที่สูง รวมไปถึงปัญหาเกมเด้งที่หลายคนเขาเจอกันครับ ผู้ใช้คนหนึ่งครับคอมเมนต์ไว้ว่าทำไมเกมมันหน่วง ทั้งๆที่เราเนี่ยอัปเกรดสเปคคอมไปเยอะมาก อีกคนก็บอกนะครับว่าเกมเนี้ยมันเจ๋งมากนะ แต่เรื่องการ optimization เนี่ยมันแย่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย เอาจริงฮะผมเห็นแบบเนี้ยผมก็หนักใจนะครับ เกมทุกวันเนี้ยเน้นรีบขายไม่ได้สนใจประสบการณ์การเล่นกันแล้วเหรอฮะ หลายครั้งเลยครับที่เกมฟอร์มยักษ์เปิดตัว Day one ออกมาพังยับปัญหาเยอะมากกินสเปคอย่างที่ไม่ควรจะเป็น เสร็จแล้วพอโดนกระแสด่าก็ค่อยมาแก้ทีหลัง จนสุดท้ายเป็นเกมที่ดีได้อยู่ดีนะฮะ ตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าลูกค้าจะต้องพยายามทำความเข้าใจค่ายเกมยังไงเหมือนกัน ถ้ามันทำให้ดีได้ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกครับ รีบขายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ หรือถ้าระบบแสงเงา texture อะไรต่างๆ มันมีข้อจำกัดเยอะกินสเปคมากทำไมไม่ลดมันลงมาทำไมไม่ไปใช้ระบบอื่นล่ะครับทำไมต้องให้คนเล่นเข้าใจปัญหาของค่ายเกมด้วยอ่ะ การที่บริษัทเกมจะปล่อยเกมที่ไม่สมบูรณ์ออกมาให้ผู้เล่นไปแก้ไขปัญหากันเองเนี่ยมันสมควรนั่นแหละครับ อารมณ์เดียวประมาณว่าคุณเข้าไปในร้านอาหาร แล้วเขาเสิร์ฟอาหารออกมาแบบเกือบสุกเฉยๆอะฮะมันไม่ได้นะครับแบบเนี้ยคือผมจะไม่ว่าเลยฮะถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยปล่อยเกมออกมาแบบ early access ขายราคาถูกๆ หรือว่าให้ลองเล่นฟรี เสร็จแล้วค่อยใช้เวลาทดลองตอนนั้นเนี่ย optimize เกมแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ มั่นใจว่าดีแล้วค่อยไปขายราคาเต็ม แต่ไม่ครับ อันเนี้ยวันขายราคาเต็มก็ยัง optimize มาไม่สมบูรณ์อยู่ดี อีกเรื่องก็คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าค่าย Capcom เนี่ยเขามองเรื่องนี้เป็นปัญหาหรือเปล่า เพราะถ้าคุณเข้าไปดูใน System Requirements เนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมือนว่าออกแบบมาให้เรายอมรับแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านความต้องการระบบต่ำสุดฮะต้องการการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ RX ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที อืมอันนี้ก็อาจจะไม่แย่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเรามาดูช่องโน้ตด้านล่างฮะจะเห็นว่าเกมนี้รันบนความละเอียด Full เอช ดี ซึ่ง upscale ขึ้นมาจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี native สามสิบ เฟรมต่อวินาที ปรับกราฟิกต่ำสุด โอเค ตรงนี้ถ้ามองในแง่ดีก็อย่าไปหวังอะไรมากฮะเขาคงพยายามช่วยคอมเก่าเล่นได้แหละมั้ง ส่วนระบบที่แนะนำ recommended spec นะครับ ระบุมาเลยฮะในช่องแรกว่าความละเอียด Full เอช ดี frame rate หกสิบ ด้วยการเปิด frame generation ตรงนี้แหละครับที่ผมจะมาพูดถึงเลย เพื่อนๆคิดว่ามันโอเคไหมครับคำว่า หกสิบ เฟรมต่อวินาทีหลังเปิด frame gen แล้วเนี่ย อันเนี้ยมันผิดจุดประสงค์ของเทคโนโลยี frame gen เลยนะครับเขาก็แนะนำกันอยู่ฮะว่าให้ frame rate เริ่มต้นเนี่ยต้อง หกสิบ เป็นอย่างต่ำเสร็จแล้วค่อยเปิด frame gen เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรก็แล้วแต่ แต่ของเกมเนี้ยมันกลายเป็นว่าให้เฟรมเริ่มต้น สามสิบ แล้ว frame gen จะเป็น หกสิบ อะไรอย่างนี้เหรอฮะ เอ เอ็ม ดี เคยบอกไว้เองเลยฮะว่าอย่างน้อยก่อนเปิด frame gen เนี่ยควรจะมีเฟรมตั้งต้น หกสิบ ขึ้นไปนะครับ เพราะตามหลักของฟีเจอร์ frame gen แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฟีเจอร์ที่จะมาช่วยชีวิตนะครับแต่มันเป็นฟีเจอร์พัฒนาคุณภาพชีวิต มันไม่ได้ออกแบบมาให้ผู้เล่นเนี่ยโกงเฟรมจาก สามสิบ ไปเป็น หกสิบ แต่มันออกแบบมาให้ผู้เล่นที่เฟรมเดิมมันดีอยู่แล้ว เช่น หกสิบ เนี่ยอัพไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วไปใช้งานกับพวกจอ refresh rate สูงๆ อะไรอย่างนั้นมากกว่า สิ่งที่คุณเห็นบนหน้าจอตอนเปิด frame gen แล้วเนี่ยฮะ มันไม่ควรจะเรียกว่าประสิทธิภาพด้วยซ้ำนะครับ มันคือการแทรกเฟรมให้ภาพลื่นไหลเฉยๆ ประสิทธิภาพจริงๆ คือตอนก่อนเปิด frame gen ไอ้เฟรมตั้งต้นนั่นแหละครับ และหลักการของ frame gen เนี่ยก็คือมีการ buffer เฟรมด้วย แบบนี้แปลว่าพวกการตอบสนองอะไรต่างๆ มันต้องแย่ลงนะครับ สมมุติฮะ ถ้าเฟรมตั้งต้นมันสูงอยู่แล้ว ผู้เล่นจะเปิด frame gen ก็คงไม่ได้เจอปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าเฟรมตั้งต้นมันต่ำอยู่เนี่ย คุณไปเปิด frame gen ภาพมันลื่นไหลจริงครับ แต่ว่าประเด็นอื่นๆ เรื่องการตอบสนองเนี่ยมันก็คงจะไม่ดีอยู่ดีอะฮะ ใครนึกความรู้สึกไม่ออก ผมขอเปรียบเทียบแบบหยาบๆเลยแล้วกันฮะ ลองคิดภาพครับว่าคุณเนี่ยวิ่งทำความเร็วได้มากครับ แต่ว่าในกางเกงคุณเนี่ยมันมีแพมเพิร์สที่เต็มไปด้วยอุจจาระอยู่นะครับ มันจะรู้สึกหน่วงๆ ตุยๆ ไม่รู้สึกสะอาดสดชื่น feeling การเคลื่อนไหวเนี่ยต่อให้เร็วมันก็รู้สึกประมาณว่ามีอะไรรั้งๆหน่วงๆอยู่แบบนั้นเลยครับ เอาตรงๆ อันนี้ผมว่าบาปมากเลยนะครับ การที่เขาจะมาบอกว่า recommended spec เนี่ยมันต้องใช้ frame gen ด้วย แบบนี้ก็แปลว่าเกมเนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้ frame gen เท่านั้นถึงจะเล่นได้ดีอย่างนี้แหละฮะอ้อและอันเนี้ยเรายังไม่ดูช่องข้างล่างนะเขาโน้ตไว้อีกครับว่าอันเนี้ยแค่ medium หนึ่งพันแปดสิบ พี upscale ด้วยนะ อีกกรณีหนึ่งที่เราเข้าใจได้ว่าเกมเนี่ยมันกินสเปคมากและต้องเปิด frame gen ก็คือภาพเนี่ยมันต้องสวยโคตรๆต้องแทบจะ cinematic แล้วนะครับ แต่เกมเนี้ยมันสวยไหมฮะ มันสวยในระดับหนึ่งครับ แต่มันถึงขั้นที่แบบว่าสเปคต้องการขนาดนี้ไหมอ่ะ อันเนี้ยผมว่าไม่นะ ถ้าใครอยากดูการวิเคราะห์แบบ deep dive แบบละเอียดเนี่ย ผมแนะนำให้ไปลองดูช่อง Digital Foundry ฮะ เขาทดสอบและหาสาเหตุจากมุมมองของวิทยาศาสตร์ และเขาเองก็มีการลองการ์ดจอหลายสเปคด้วยนะครับ ทั้งการ์ดจอ วี แรม แปด กิกตาม recommended spec และการ์ดจอที่มี วี แรม มากกว่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเขาก็สรุปมาได้นะครับว่าต่อให้ปรับ texture ไปในระดับที่สูงแล้วเนี่ย คุณภาพของภาพมันก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอกฮะ เพื่อนๆลองดูเอานะครับ texture แบบ high เนี่ยได้คุณภาพออกมาแค่นี้เหรอฮะ ดูหนังสือสิฮะทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้อะครับ อีกอันเลยนะครับ ผมไม่รู้ครับว่าเสื้อเนี้ยมันควรจะเป็นสีอะไร แต่ถ้าให้เดาผมว่ามันควรจะเป็นเสื้อสีขาวไหมครับ และทำไมครับมันถึงมีม่วงมีเขียวดูไม่สมบูรณ์แบบนี้ออกมาด้วยล่ะฮะ และอันเนี้ยเรายังไม่นับประเด็นที่ว่าเวลาเปิด High Texture เนี่ยตัวเกมมีการสะดุดเป็นระยะด้วยนะครับ ประมาณว่าแค่คุณหมุนกล้องไวๆสะบัดเมาส์ไวๆเนี่ยก็จะเจอ frame time ที่กระชากขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ฮะสามารถแก้ปัญหาด้วยการปรับ texture ลงมาเป็นแบบ medium นั่นเองนะครับ พอปรับออกมาแล้วครับ frame time อะไรต่างๆ มันก็ดีขึ้นจริง แต่เพื่อนๆ ลองดูคุณภาพเอานะครับ รายละเอียดของไม้เป็นยังไงฮะ โอ้โห นี่ผมนึกว่าเกมแบบ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วครับ นี่ฮะ อันเนี้ยคือค่า setting ที่ RTX 4060 ควรจะปรับเพื่อให้เล่นได้ลื่นอะปัญหาเรื่องคุณภาพของ texture ที่ว่าเนี่ยมันคือการ์ด NVIDIA และ AMD เท่านั้นนะครับ ส่วนของ Intel ฮะหนักกว่านั้นอีกนะครับ ลองดูฮะเขาใช้การ์ด Intel A เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วเจอว่า texture บางอันเนี่ยมันไม่โหลดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำครับ นี่ผมหยิบแค่บางส่วนมาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย อันเนี้ยผมแนะนำให้ไปลองฟังในคลิปที่ผมขึ้นเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เขาวิเคราะห์ได้ละเอียดและมีคุณภาพมากครับ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างผิดหวังเหมือนกันฮะที่เกมฟอร์มยักษ์จากค่ายยักษ์ใหญ่ทำประสิทธิภาพออกมาได้แค่นี้ อารมณ์แบบว่าถ้าการ์ดจอคุณไม่ได้สุดตารางจริงเนี่ยแทบจะเล่นให้ดีไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ และเรื่อง frame rate มันก็ไม่ใช่แค่ประเด็นเดียวครับ frame time ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย วิธีการแก้ปัญหาก็คงต้องใช้ไอ้พวกคอมแรงๆเข้ามาแก้ด้วยการ brute force ใช้พลัง จี พี ยู ใช้สเปคเครื่องเนี่ยเข้าไปข่มปัญหาเรื่อง optimization ให้เจอยากขึ้นเท่านั้นเอง คือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เกมที่ดีฮะ อย่างน้อยควรทำให้คนส่วนใหญ่ที่สเปคกลางๆเนี่ยเล่นได้อย่างไม่มีปัญหา เสร็จแล้วพวกคอมเทพเนี่ยค่อยไปเสพความฟินไปเสพกราฟิกสุด frame rate สูงเอา แต่ไม่ครับ อันเนี้ยถ้าอยากเล่นในคุณภาพที่พอรับได้ ต้องใช้คอมที่สเปคสูงระดับหนึ่งแล้วฮะ ส่วนพวกคอมสเปคกลางๆที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาไม่ก็กราฟิกต้องปรับให้แย่ไปแทนที่น่าปวดหัวกว่านั้นเลยก็คือ Capcom เนี่ยเขารู้ปัญหาแล้วนะครับ และเขาตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ นี่เลยฮะ นักล่าทั้งหลาย ถ้าคุณเจอปัญหากับเกม Monster Hunter Wilds บน Steam เนี่ย กรุณาลองอัปเดต Graphic Driver ปิด Compatibility Mode และลองปรับค่า Setting ดูนะ อืม โอเค กลายเป็นหน้าที่ผู้บริโภคหน้าที่ผู้เล่นเฉยเลยอะไม่ไหวนะครับ Capcom คุณขายเกมไปเท่าไหร่ครับ คนเล่นพร้อมกันเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนแล้ว แบบนี้ก็แปลว่ายอดขายจริงเนี่ยเผลอๆมากกว่านั้นเป็น สิบ เท่าด้วยซ้ำนะครับ บริษัทเนี่ยกวาดรายได้มหาศาลจากเกมนี้แต่คุณภาพเกมมันออกมาเป็นยังไงฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ยังมาบอกให้ผู้ใช้เนี่ยแก้ปัญหาเบื้องต้นกันเองไปอัปเดต graphic driver กันอีกด้วยนะ อย่างน้อยครับเขาก็ควรจะออกมาขอโทษว่าปัญหาเนี่ยเรารับรู้แล้วกำลัง patch กันอยู่ เท่านี้ก็ยังดีนะครับ ไม่ใช่มาทำแบบว่าอ้าวเป็นปัญหาจากฝั่งลูกค้า แบบนี้แหละครับ มันถึงเป็นการยืนยันไงครับ ว่าค่ายเกมบางค่ายเนี่ยหวังว่าจะใช้ฟีเจอร์การ์ดจอสมัยใหม่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องพัฒนาคุณภาพเกม ไม่ต้อง optimize ให้มันดีขนาดนั้นก็ได้ เพราะใจคอเนี่ยกะจะให้ผู้ใช้เนี่ยใช้ upscaling เปิด frame gen กันอย่างเดียวเลย ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีฟีเจอร์พวกนี้ยังไงครับ เราไม่ต้องเล่นเกมกันแล้วเหรอฮะ แล้วคุณภาพของภาพเนี่ยเป็นยังไงครับ มันสวยขนาดที่ต้องใช้ frame gen เลยไหม ไม่ครับ ผมว่าเกมนี้ไม่เหมาะสมกับสเปคที่ต้องการเลยด้วยซ้ำครับ แต่อันเนี้ยผมพูดแค่ในมุมของคนรีวิวอุปกรณ์คอมเฉยๆนะครับ พวกเนื้อหาและระบบในเกมอันเนี้ยผมไม่อยากคอมเมนต์จริง เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับ เลยไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่จากที่ผมไป benchmark มาแล้ว แล้วก็ลองดูวิเคราะห์ประเด็นเรื่อง optimization ต่างๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าใคร serious เรื่องประสิทธิภาพจริงเนี่ย รอก่อนครับ รอเกมมัน optimize ค่อยมาซื้อดีกว่าฮะ ประเด็นเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เกม Cyberpunk เปิดตัวใหม่ๆอะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเกมฟอร์มยักษ์จากค่ายยักษ์ใหญ่เหมือนกัน และผมก็อยากเล่นมากๆเหมือนกันเลยฮะ แต่ที่ต่างกันเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยผมซื้อมาแล้ว แล้วมันเป็นบทเรียนสำคัญผมเลยนะครับ เพราะว่าซื้อมาแล้วเนี่ยวันแรกเป็นยังไงครับ คุณภาพเกมเข้าขั้นบรรลัยเลยนะครับ ทั้งเรื่องของบั๊กในตัวเกมแล้วก็การ optimization ที่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พอมา Monster Hunter เนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณเดียวกันนะครับ สงสัยผมไม่ต้องรอเวลาเป็นอีกปีกว่าจะกลับมาเล่นได้ใหม่เหมือนตอน Cyberpunk มั้ง แต่เนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าอีกปีหนึ่งเนี่ยเขาจะ optimize ให้มันดีหรือเปล่า เพราะต่อให้เขาไม่ optimize ยอดขายตอนเนี้ยก็ทำให้เขารวยเละอยู่แล้วครับ